สวัสดีครับ ผมแสงลูกไก่ทองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำ เกี๊ยวลูกไก่ทองนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จับเวลากันนะครับ9 นาทีแล้วครับ อ้าว9 นาทีได้หรือยังน่าจะใกล้แล้วได้พอดีเลย ดูซะ เด้งหรือยังสุกทั่วหรือยัง โอ้ เกี๊ยวเด้งเลยครับ แป้งบางไส้ล้นครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทำเกี๊ยวซ่า ในแบบฉบับลูกไก่ทองนะครับ ใส่น้ำมัน เยอะนิดนึง นะครับเพราะว่าเราลงจะได้ นะครับรอเดือดนิดนึงครับ อันนี้ใช้เวลาจี่ประมาณฝั่งละ1 นาทีนะครับ ให้ได้ออกมาให้ได้สีเหลืองทองนะครับครับเสร็จแล้วครับ เกี๊ยวซ่าลูกไก่ทองนะครับ แค่นี้ก็ เกียม โอเคจัดเรียงนิดนึงนะครับ ได้แล้วครับครับเสร็จแล้วนะครับเกี๊ยวซ่าลูกไก่ทองนะครับ หวังว่านะครับวิธีการทำนะครับลวกเกี๊ยว9 นาทีแล้วก็ไปทอดด้านซ้าย1 นาทีด้านขวา1 นาทีก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ออกมาในแบบนี้แล้วครับไม่ว่าจะทานที่บ้านก็อร่อยที่ร้านก็อร่อยนะครับหรือว่าซื้อกลับบ้านรสชาติก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ